ครับตีน้ำครับสูตรนี้ ได้ไหมครับเรียบร้อยครับโอ้โหดูดิครับสีเหลืองฮอตจริง ๆ เลยครับนี่ครับสปิวไม้ไผ่โอ้โหมาอีกแล้วครับโอ้โหไม่น่าเชื่อ ครับไปดูตอนนี้ดูสีเขียวสีเขียวเครียดนะครับยังไม่ได้ปลาเขาสีเขียวเครียดเลยครับ เครียดมากนะครับตอนนี้สีเขียว โอ้โหยังไงครับสีเขียวเดินไปเดินมา เอาแล้วครับสีแดงหย่อนลงไปแล้วครับไม่รู้ว่ายังไงนะครับตอนนี้ สีแดงครับ สีแดงไม่มีสูตรอะไรกับเขาเลยครับตีดงตีน้ำไปแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยครับตีไข่แตกแล้วครับหนึ่งครับโอ้โหสีแดงนะครับตีมาแล้ว โอ้โหสีแดงครับตีไข่แตกมาแล้วครับหนึ่งครับ นี่ครับแมตช์นี้นะครับเป็นการแข่งตกปลานะครับระหว่างทีมเหลืองนะครับเดินลงแล้วครับนี่ครับทีมแดงนั่งซุ่มตรงนี้ครับเกี่ยวเหยื่อแล้วครับ ไปดูทีมเหลืองครับตอนนี้ทีมเหลืองหย่อนเบ็ดลงมาแล้วครับ หย่อนเบ็ดลงมาครับใช้สูตรนี้ครับตีน้ำครับตีน้ำครับเรียกปลาครับยังไม่ได้ครับ ใช้สูตรเดิมครับตีน้ำครับตีน้ำครับสูตรนี้ ได้ไหมครับเรียบร้อยครับโอ้โหดูดิครับสีเหลืองฮอตจริงๆเลยครับ สีเหลืองฮอตจริงๆครับดูดิครับโอ้โห ตอนนี้ได้มาแล้วครับหนึ่งต้องกดปลาครับเดี๋ยวดูสีแดงครับตอนนี้สีแดงก็หย่อนเหยื่อลงมาแล้วครับ สีเหลืองปลดปลาอยู่สีแดงมาแล้วว่าไงครับคุณขยับแล้วครับสีแดง เอาครับสีแดงโอ้โหวัดว่าวไปหนึ่งครับ สีแดงว่าวไปแล้วครับหนึ่ง สีแดงวัดว่าวไปแล้วครับหนึ่ง เอาละครับตอนนี้สีแดงว่าไงครับสีแดงยังไม่ได้เลยครับตอนนี้เอาแล้วครับ เอาแล้วครับยังไงครับสีแดง โอ้โหสีแดงยังเลยครับสีแดงตอนนี้ วัดว่าวไปแล้วครับวัดว่าว เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูผลงานครับตอนนี้ไงเอ้ามาแล้วครับสีเหลืองมาแล้วครับสูตรเดิมครับสีเหลืองยังใช้สูตรเดิมครับตีน้ำวัดว่าวไปอีกหนึ่งครับ เอาแล้วครับตอนนี้ยังไงครับใครจะได้ครับ ครับโอ้โหสีแดงยังไงครับสีแดงโอ้โหนี่ครับสีเหลืองครับจะกล้องจับไม่ทันเลยครับดูดิครับความฮิตนะครับ โอ้โหดูครับ สีเหลืองมาแล้วครับหนึ่งแต้มครับ สีเหลืองนี่ฮอตจริงครับ เอาละครับสีแดงตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ สีแดงว่าไงครับสีแดง โอ้โหสีแดงครับรอเลยครับสีแดง สกิดวัดมันมากเลยครับตอนนี้โอ้โหสีแดงตอนนี้จะจืดไปครับสีเหลืองมาดีกว่าครับตามสีเหลืองอยู่ครับสีเหลืองมาครับสีเหลืองมีสูตรครับดูดิครับผมก็ตีน้ำตีน้ำครับ โอ้โหสูตรนี้ไงครับตีน้ำใหญ่เลยครับ ไม่รู้ว่าเอาสูตรนี้มาจากไหนครับตีน้ำครับ เอาเลยครับต่างคนต่างย้อนลงไปครับสีเหลืองตีน้ำเยอะครับ สูตรนี้เอาตีน้ำครับตีน้ำโอ้โหไม่รู้ว่าสูตรนี้มาจากไหนครับ ยังครับโอ้โหสีเหลืองครับแผ่วไปแล้วครับตอนนี้สีแดงเยอะแล้วครับตอนนี้ดูสีแดงก่อนนะครับสีแดงว่าไงครับสีแดง สีแดงยังไม่ได้ครับสีแดงยังไม่ได้ครับ ดูสีเหลืองอีกครับโอ้โหสีเหลืองตีน้ำสูตรเดิมเป็นไงครับโอ้โหสีเหลืองมาอีกแล้วครับโอ้โหไม่น่าเชื่อครับสีเหลืองนำอีกแล้ว โอ้โหตอนนี้โอ้โหสีแดงมีอารมณ์แล้วครับตอนนี้สีแดงเกิดอารมณ์ครับ
เฮ้ยอยากดูตายหรือเปล่า
เอ้ยโอ้โหสีแดงครับ
เขาบอกว่าหนูจะมาใช่ไหมครับ
ครับโอ้โหตอนนี้มีเด็กสมาชิกมาเชียร์เลยครับกองเชียร์โอ้โหเอาแล้วครับสีแดงไม่ได้ครับ
เขียวสีเขียว
อ๋อสีแดงไม่ได้ครับสีเขียวรอสีเขียวขึ้นรอชิงอยู่นะครับตอนนี้ ครับโอ้โห มาเลยครับโอ้โหสีเหลืองต้องจับตาดูให้ดีครับสีเหลืองเลยครับมามืด สีเหลืองมามืดสูตรเดิมครับตีน้ำอีกแล้วครับโอ้โหตีน้ำอีกแล้วครับสีเหลืองตีน้ำอีกแล้วครับโอ้โหเดี๋ยวยังไงครับเนี่ยยังไง ยังครับยังนิ่งยังนิ่ง สีเหลืองตีน้ำอยู่ครับสีเหลืองตีน้ำอยู่ สีเหลืองตีน้ำอยู่ครับตอนนี้โอ้โหนี่ครับโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหสีเหลืองมาอีกแล้วครับโอ้โห ตอนนี้บอกตรงๆครับสีเหลืองโคตรฮอตเลยครับโอ้โห ตอนนี้นำไป3 กีบแล้วครับ3 กีบ โอ้โหไม่ธรรมดานะครับสีเหลือง สีแดงยังนั่งเครียดอยู่เลยครับดูตอนนี้โอ้โหจะได้
แล้วหัวร้อนว่ะฮะ
จะตีตื้นได้ไหมครับสีแดงมายังไงครับสีแดงสู้ไหมครับสีแดงสู้ไหมครับ โอ้โหเอาแล้วครับ เอาครับ เอาแล้วครับตอนนี้สีแดงกำลังแก้เจ้าแต้มคืนอยู่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับ โอ้โหตีน้ำก็ใหญ่สูตรตีน้ำมาแล้วครับโอ้โหสีเหลืองมึงมาอีกแล้วครับผมโอ้โหสีเหลืองมึงฮอตจัดเลยครับนี่ครับสปิวจิ๋วหลิวครับโอ้โหดูนี่ครับสปิวจิ๋วหลิวเลยครับโอ้โห สีเหลืองมาแรงครับสีเหลืองตอนนี้มาจัดเลยครับโอ้โห ตอนนี้สีแดง <laughs> สีแดงยังเงียบครับสีแดงยังเงียบยังไงครับสีแดง โอ้โหสปิวหลิวหลิวครับ วันนี้สีแดงโอ้โหวันนี้สีแดงจะยอมไหมครับ
ผมจะเปลี่ยนสีใหม่ครับ
เอาละครับสีแดงตอนนี้เครียดแล้วครับ โอ้โห สีแดงเครียดแล้วครับสีแดงเครียด เอาละครับสีเหลืองลงไปจับตาดูสีเหลืองให้ดีครับผมสีเหลืองลงไปอีกแล้วสีเหลืองไปครับไปใส่สูตรตีน้ำเหมือนเดิมครับโอ้โหต้องจับตาดูให้ดี ต้องจับตาดูให้ดีโอ้โหวัดว่าวไปหนึ่ง ไปครับสีเหลืองโอ้โหใช้สูตรครับสีเหลืองมีสูตรครับตีน้ำใหญ่เลยครับ นี่ครับสปิวไม้ไผ่โอ้โหมาอีกแล้วครับโอ้โหไม่น่าเชื่อ สีเหลืองของเขาจริงๆเลยครับโอ้โหสูตรนี้สูตรตีน้ำครับโอ้โหสีเหลือง ไม่น่าเชื่อครับ เรียบร้อยครับตอนนี้สีแดงนะครับต้อง รู้สึกว่าสีแดงจะยอมแล้วครับยอมแพ้หรือยังครับสีแดง สีเหลืองครับตอนนี้โอ้โห สีเหลืองนี่วัดมือเป็นระวิงเลยครับตอนนี้ สีเหลืองสูตรตีน้ำนะครับ
เรียบร้อยครับ
โอ้โห สีแดงหนีไปแล้วครับตอนนี้โอ้โหจบครับ เกมนี้จบเลยครับ สีแดงพ่ายแพ้ไปแล้วครับเดินหนีไปแล้วครับตอนนี้สู้สีเหลืองไม่ไหวครับ เราจับตาดูสีเหลืองครับตอนนี้สีเหลืองหย่อนลงไปแล้วครับใช้สูตรเดิมตีน้ำเอาโหเอาอีกแล้วครับหย่อนกินหย่อนกินครับ โอ้โหแบบคนพลาดคอแห้งเลยครับ หย่อนกินหย่อนกินเลยครับ เอ้าโอ้ยสีเขียวนี่คนครับโอ้โหกำลังตกอยู่เป็นไงครับมีปลากินไหมครับสีเขียว โอ้ยสีเขียว ไปครับกลับไปดูครับสีแดงไปนู่นแล้วครับ ครับสีเหลืองมาครับไปดูสีเหลืองครับตอนนี้สีเหลืองโอ้โหสีเหลืองฮอตจัดเลยครับไปแล้วครับสูตรนี้เหมือนเดิมครับตีน้ำครับสีเหลือง เอาเลยครับตีน้ำตีน้ำโอ้โหมาอีกแล้วครับโอ้โหท่านผู้ชม ไม่มันเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โหสีเหลือง มันเกิดอะไรขึ้นครับสีเหลือง โอ้โหนี่สูตรนี้ได้มาจากไหนครับเนี่ย ฝีบอกโอ้ย หักปากขยงเนี่ย โอ้โห
ไม่ได้ปลาเลยวะ
สีเหลืองสีเหลืองไม่ต้องไปหาพี่เติ้ลนะ เดี๋ยวตกเดี๋ยว ครับ สีเขียวกำลังหัดตกอยู่ครับ ดูสีเขียวตกอยู่โอ้โหสีเขียวตกอยู่มีปลากินเปล่าสีเขียว สีเขียวยังไม่มีปลากินนะยังนิ่งอยู่ ไปดูสีเหลืองก่อน สีเหลืองมาครับสูตรเดิมครับมาอีกแล้วสูตรเดิมตีน้ำ ยังไงยังไงสีเหลือง ยังไง ยังไงครับสีเหลือง ยังไงครับยังไงสูตรเดิมไม่ได้ครับวัดว่าวไปหนึ่งครับแหมยังว่าวอยู่ครับยังครับโอ้โหเมื่อกี้ตีห้าไม้ติดเลยครับวัดกินวัดกินเลยครับวัดเป็นติดนะครับไม่ธรรมดานะครับหมอนี่โอ้โหนี่เซียนจากลุ่มน้ำอเมซอนนะเนี่ย เดินทางไกลเลย ครับ มาอีกแล้วครับหย่อนมาอีกแล้วครับสีเหลืองไปแล้วครับโอ้โหมาอีกแล้วครับโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงครับนี่โอ้โหสีเหลืองนี่มันไม่ธรรมดาจริงๆครับ สีแดงนี่ครับไปแล้วครับนู่นครับ อ้างว้างเหนียวเหงาอยู่คนเดียวเลยครับสีแดงโอ้โห สีแดงยอมแพ้ไปแล้วครับ โอ้โห
ก็ยังมีสีเขียวอยู่ครับ
โอ้โห สีเขียวยังมีอยู่ครับสีเขียวยังไม่ได้แต้มนะครับตอนนี้ สีเขียวยังไม่ได้แต้มนะครับตอนนี้สีเขียว ตอนนี้สีเหลืองนำโด่งเลยครับหมาครับตอนนี้สีเขียวกำลังย่อนลงมาแล้วครับตกไปแล้วครับดูครับสีเหลืองตอนนี้สีเหลืองใช้สูตรเดิมอีกแล้วครับโอ้โหตีน้ำครับสูตรเดิมตีน้ำยังไม่ได้ครับวัดว่าวอยู่ครับ สีเหลืองย่อนลงมาอีกครับย่อนลงมาแล้วครับตีน้ำครับสูตรนี้โตตีน้ำอีกแล้วครับโอ้โหไม่รู้ว่าเอาสูตรนี้มาจากไหนนะครับโอ้โหมาอีกแล้วครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ เขานี่ โอ้โหมาจากไหนไม่ทราบครับผู้ชายคนนี้นะครับทีมสีเหลืองนะครับโอ้โห เป็นเซียนตกปลามาจากไหนไม่ทราบนะครับตกเอาตกเอาเลยครับเป็นตกเป็นวิทหย่อนเป็นวิทวิทเป็นได้ครับโอ้โห ครับโอ้โหครับไปดูตอนนี้ดูสีเขียวสีเขียวเครียดนะครับยังไม่ได้ปลาเขาสีเขียวเครียดเลยครับ เครียดมากนะครับตอนนี้สีเขียว โอ้โหยังไงครับสีเขียวเดินไปเดินมาไปครับดูสีเหลืองอีกแล้วครับสีเหลืองสีเหลืองครับเอาแล้วครับ ตูตีน้ำวัดว่าวเป็นหนึ่งครับ วัดว่าวไปครับวัดว่าวไปหนึ่งครับตอนนี้เปลี่ยนแผนนะครับเปลี่ยนสูตรครับเอาเหยื่อจุ่มน้ำก่อนเลยครับเอาละครับสีเหลืองตอนนี้เอาเหยื่อจุ่มน้ำครับ สีเขียวเห็นท่าไม่ดีครับเดินก็ย่องเข้ามาครับย่องเข้ามาครับไม่รู้มาหาอะไร มาหาอะไรไม่รู้ครับสีเขียว <laughs> เอาแล้วครับตอนนี้สีเขียวไปป่วนกันแล้วครับเอาแล้วครับสีเหลืองย่อนมาอีกแล้วสีเหลืองย่อนมาอีกแล้วครับสูตรเดิมครับเอ๊ะตีน้ำอีกแล้วครับสีเขียว สีเขียวไปป่วนครับสีเหลืองยังไงนะครับสีเหลืองตีน้ำอีกแล้วครับไม่รู้ไปเอาสูตรนี้มาจากไหนครับตีน้ำเนี่ยครับ
ผมเที่ยวก่อนนะครับผมคุยเอง
โอ้โหสีเหลืองครับเริ่มแผ่วแล้วครับตอนนี้สีเขียว สีเขียวไปแล้วครับสีเหลืองยังตีน้ำอยู่ครับไม่รู้ว่าสูตรนี้มาได้มายังไงนะครับ สีแดงกลับมาแล้วครับกลับมาสู้ครับดูเลยครับจะตีไข่แตกไหมครับตอนนี้เอาแล้วครับ สีแดงครับย่อนลงไปแล้วครับยังนิ่งอยู่ครับสีแดงไม่ใช้สูตรตีน้ำนะครับสีแดง
เนี่ยแบบใช้สูตรต่างๆ
ตก โอ้โห เอาละครับสีเหลือง สีเหลืองเอาอีกแล้วครับวัดว่าวไปหนึ่งครับ แมตช์นี้ครับแมตช์นี้ครับเป็นแมตช์ชี้ชะตานะครับใครจะเดินกลับนะครับแมตช์นี้ มาครับมาดูกันต่อครับสีเหลืองหย่อนลงไปแล้วครับสีเหลืองตีน้ำอีกครับไม่รู้ว่ายังไงต้องตีน้ำครับ
ไปมา
ไปครับหย่อนไปแล้วครับตีน้ำแล้วครับตีน้ำแล้วครับมาดูกันนะครับท่านผู้ชมว่าจะได้หรือเปล่าครับตีน้ำแล้วครับตีไปครับตีไปแล้วครับ ตีไปแล้วครับ ตีให้น้ำไปแล้วครับโอ้โหไม่ได้ครับวิดว่าวไปหนึ่งครับ มาครับสีเหลืองโอ้โหสีเหลืองนี่มันสูตรไหนวะครับเนี่ยสูตรตีน้ำ ยังครับยังครับยังครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับตอนนี้ตีน้ำไปเรื่อยครับ โอ้โหสีเหลืองสีเหลืองโอ้โหไม่ได้ครับวัดว่าวอีกหนึ่งครับ เดี๋ยวดูตอนนี้ครับ เอาละครับสีแดงหย่อนลงไปแล้วครับไม่รู้ว่ายังไงนะครับตอนนี้ สีแดงครับ สีแดงไม่มีสูตรอะไรกับเขาเลยครับตีลงตีน้ำไปแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยครับตีไข่แตกแล้วครับหนึ่งครับโอ้โหสีแดงมาแล้วทับจีมาแล้ว โอ้โหสีแดงครับตีไข่แตกมาแล้วครับหนึ่งครับโอ้โห นี่ครับสีแดงครับได้มาแล้วครับหนึ่งครับชิงหลิวสปิวไม้ไผ่ครับปิวปิวครับ การแข่งครับแข่งกันครั้งนี้มาแล้วครับตีน้ำครับเรียบร้อยครับโอ้โหสีเหลืองไม่ยอมเลยครับ สีเหลืองไม่ยอมครับ โอ้โหสีเขียวบอกกินแล้วครับเป็นไงครับวัดไหมครับ สีเขียวนิ่งครับสีเขียวนิ่งอยู่ครับโอ้โหขั้นเวลาครับตัวสีเขียวโอ้โหยังครับยังครับตัวสีเขียวครับรอกันครับโอ้โหตอนนี้สีเหลืองสีเหลืองครับโอ้โหมาแล้วครับรีบปลดนะครับ ตอนนี้ครับต่างคนต่างขึ้นมาปลดเหยื่อแล้วก็เกี่ยวกันครับแบบนี้ โอ้โหสีแดงกำลังเครียดเลยสีเขียวก็เครียดแล้วครับเดินไปเดินมาแล้วครับหาที่ตกไม่ได้ครับตอนนี้ยังไม่ได้ปลาเลยครับแล้วสีแดงก็เดียบเดี๋ยวไว้ครับเกี่ยวเบ็ดเสร็จแล้วครับเกี่ยวเหยื่อแล้วเราลงมาแล้วครับตอนนี้สีแดงก็หย่อนลงมาแล้วครับ
สีเขียวไม่มีอะไรเล่นนะครับ
โอ้โหตอนนี้สีเหลืองเราก็ยังเกี่ยวเหยื่อนะครับตอนนี้สีแดงเราก็ รีบนะครับ เพื่อจะตีไข่แตกให้ได้มากที่สุดนะครับตอนนี้สีแดงเครียดนะครับเอาแล้วครับกลับดูฝั่งสีเหลืองนะครับสีเหลืองตีน้ำอีกแล้วครับไม่รู้ว่าต้องไม่ต้องตีน้ำครับโอ้โห ไม่รู้เหมือนกันนะครับทำไมต้องตีน้ำครับโอ้โหสีเหลืองตีน้ำใหญ่โอ้โหสีแดงวัดว่าวสีแดงวัดว่าวไปครับมาดูสีเหลือง สีเหลืองครับหย่อนไปนะครับโอ้โหตอนนี้ตีน้ำใหญ่เลยครับ ส่งทุ่นลงไปในน้ำนะครับเห็นไหมครับ จะเล็กไปหน่อยนะครับทุ่นโอ้โหตอนนี้สีเหลืองเอาครับสีเหลืองตีน้ำใหญ่นะครับตีน้ำวิดว่าวไปหนึ่งครับ เอาละครับ ยังไงครับยังไงครับ ยังไงกันดีครับ เอาละครับสีแดงนะครับมาดูสีแดงตอนนี้เอาละครับสีแดงวิ่งขึ้นมาอีกหนึ่งครับโอ้โห จับจะไม่ทันเลยครับกล้องโอ้โหสปิวจิ๋วหลิวครับ ไฟกำลังมาไฟกำลังมันครับสำหรับชิงหลิวสปิวไม้ไผ่นะครับ โอ้โห เอาละครับจัดไปหนึ่งครับ
เขาจะฟังสีเขียวกำลังเอาเหยื่อมา
สีแดงตีตื้นมาแล้วครับตอนนี้สีเหลืองว่าไงครับโอ้โหสีเหลืองกำลังเครียดแล้วครับตอนนี้เริ่มเครียดแล้วครับโดนตีตื้นขึ้นมาครับเริ่มส่ายหัวแล้วครับตอนนี้สูตรตีน้ำปลาไม่กินแล้วครับโอ้โห โอ้โหตอนนี้กำลังก็สีแดงหย่อนแล้วตอนนี้สีเขียวกำลังเอาแล้วครับเดินลงมาแล้วครับสีเขียวเอาแล้วครับไปแล้วครับ ยังไม่ได้ปลาแล้วหย่อนลงไปแล้วครับไม่รู้ว่าปลาจะกินหรือเปล่า โอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้หย่อนทุ่นมาคู่เลยครับสีเขียวสีแดงเดี๋ยวดูครับโอ้โหไม่ได้ครับสีเหลืองวัดว่าวไปแล้วครับหนึ่ง เอาแล้วครับตกข้ามถิ่นแล้วครับ ครับ
เฮ้ยจะตกข้ามดิ่งครับกรรมการบอกให้ฟาวได้นะ เฮ้ยตกข้ามดิ่งเฮ้ย
ไม่ได้ครับไม่เป็นไรครับตกข้ามถิ่นไม่ได้ไม่ได้ครับไม่เป็นไรครับ เอาแล้วครับเอาสีเขียวว่าไงครับสีเขียวสีเขียวได้ยัง โอ้สีเขียวหย่อนมาแล้วครับโอ้โหโอ้โหสีเขียวยังไง
เฮ้ยตกข้ามดิ่งนะครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับสีแดงสีแดงว่าไง
เฮ้ยไม่ได้ตกข้ามดิ่งครับไม่ได้ตกข้ามดิ่ง
ไม่ได้ครับไม่เป็นไรครับโอ้โหมันแล้วแต่กลยุทธ์นะครับตอนนี้ ร้องเพลงแล้วครับฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งนะครับสีเขียวตอนนี้ซึ่งสียังไม่ได้ปลาเลยครับโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหสีเหลืองเอาอีกแล้วครับโอ้โหใช้ดีเลยครับตัวนี้โอ้โห มาครับโอ้โหสีเหลืองไม่น่าเชื่อนะครับ สุดยอดเลยครับสีเหลืองตอนนี้ โอ้โห เป็นไงครับรู้สึกไงครับตอนนี้โอ้โห
ชิวๆครับ
ตื้อชิวๆครับโอ้โหเป็นไงสีแดง
กดให้หน่อย ครับกดเองดิเฮ้ยไม่ได้ป้ากดเองครับ
โอเคครับ สีเขียวว่าไงครับ โอ้โหตอนนี้ใช้สูตรตีน้ำกับเขาบ้างครับสีเขียวโอ้โหใกล้ๆสีแดงครับตอนนี้สีแดงแบบ เงียบเลยครับสีแดงตอนนี้โอ้โหรู้สึกว่าสีแดงจะ ไม่ได้แล้วครับสีแดงตอนนี้ไม่มาครับ สีแดงไม่ได้แล้วครับ โอ้โหสีเขียวตอนนี้เบ็ดพันไปแล้วครับสีเขียว นั่งเครียดไปแล้วครับ สีแดงครับสีแดงว่าไงครับ สีแดงเมื่อกี้มีขยับทุนขยับครับ ยังไงครับ โอ้โหสีแดงรู้สึกว่าจะตีตื้นไม่ทันแล้วครับดูแล้ว
ดูฝั่งสีเขียวบ้าง ดูฝั่งสีเขียว
โอ้โหสีเขียวนี่มาป่วนอีกแล้วครับสีเขียวป่วนสีแดงครับโอ้โหสีแดงก็ยิงไม่ได้ปลาครับสีเขียวไม่ได้ปลาครับป่วนสีเขียวสีแดงอะไรมั่วไปหมดเลยครับตอนนี้สีเหลืองมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับแอบมาหย่อนหน้าทางช่องเขาอีกแล้วครับ เอาเลยครับสีเหลือง เอาเกิดการแย่งชิงพื้นที่กันแล้วครับตอนนี้ เกิดการแย่งชิงพื้นที่กันแล้วครับ โอ้โหตอนนี้ยังไงครับยังไงครับสีแดงเข้ามาคอมเมนต์มากครับ โอ้โหไม่ได้ครับ
สีแดงดีกว่าครับ
มาแล้วครับสีเหลืองตอนนี้สีเหลืองใช้สูตรเดิมครับหย่อนตีเก่าครับตีน้ำครับ ตอนนี้สีเขียวอยู่คนเดียวครับโอ้โหสีเขียวตีน้ำตีน้ำเหมือนกันครับสีเขียวตีน้ำครับ สีเขียวโอ้โหสีเหลืองกลับมาอีกแล้วครับโอ้โห สีเหลืองมาอีกแล้วไม่โอ้โหไม่ทราบเฮ้ย สีเขียวไม่ได้ลูกมาลูกอะไรเนี่ย โอ้โหสีเขียวตกได้ผู้สาวให้แล้วแป๊วโอ้โห เอาละครับ ตอนนี้สีเหลืองครับ นำโด่งเลยครับตอนนี้ โอ้โห ครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ การแข่งชิงหลิวครั้งนี้นะครับ ของพวกเรานะครับ ทีมงานนะครับ โอ้โห ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ subscribe ให้พวกเราเป็นกำลังใจเรานะครับ สับมะกรูดต้มยำเลยครับผม โอ้โหเป็นไงครับ เอาแล้วครับสีแดงไปเริ่มใช้สูตรตีน้ำอีกครับ ยังไม่ได้ครับ เอาแล้วครับสีเหลืองย้ายฝั่งมาฝั่งนี้บ้างครับตีน้ำนะครับ ตีน้ำตีน้ำนะครับ ตีน้ำนะครับ สูตรตีน้ำครับ สีเหลืองย้ายฝั่งมาตีน้ำเงี้ย สีเขียวเครียดอีกครับ เดินข้ามฝั่งไปแล้วครับดูครับ สีเขียวยังไม่ได้ปลาเลยครับ ตอนนี้เดินข้ามฝั่งไปแล้วครับ โอ้โหสีเขียวเริ่มเครียดแล้วครับ สีเขียวเริ่มเครียดแล้วครับ ไปก่อกวนสีแดงอีกแล้วครับ ตอนนี้สีแดงยิ่งไม่ได้ปลาอยู่ด้วยครับ โอ้โห เอาแล้วครับ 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 โอ้โห ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ได้เวลานะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วครับ วันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม